เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
7:13 น.สาธิตย้ำอีกรอบวัคซีนยังแผนเดิมมีเพียงพอปูพรม 7 มิถุนายนขอประชาชนร่วมมือมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดเตียงผู้ป่วยหนักยังตึงมือ 7:25 น.สุชาติเผยนายกรัฐมนตรีกำชับกระจายวัคซีนโควิด -19 ฉีดผู้ประกันตนเริ่มมิถุนายนประเดิมกรุงเทพมหานครก่อนสร้างเชื่อมั่นการทำงาน 7:37 น.ศูนย์ดุสิตโพลคนเครียดโควิดระบาดหนักจี้รัฐบาลเร่งฉีดวัคซีนแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ล่าสุด 7:49 น.กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนภาคใต้และอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่พบฝั่งอันดามันคลื่นสูง 2 เมตรขณะกรุงเทพมหานครพบฝน20%
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup